ไหนใครชอบกินสาคูโท่วดำแบบพี่พิกบ้างครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับพี่พิกจะมาแจากสูตรวิธีทำํำง่ายๆครับตั้งแต่ต้มโท่วดำนะครับต้มสาคูแล้วก็ทําน้ำกะทิครับผมทํายังไงไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาต้มถั่วดําก่อนเลยนะครับพี่บิ๊กจะใช้ถั่วดาของข้าวทองครับผมจะบอกว่านะครับเปิดถุงออกมาเนี่ยหอมถั่วดํามากๆเลยครับทุกคนใช้250กรัมครึ่งถุงนะครับนํามาล้างน้ําก่อนนะครับจากนั้นก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนเมื่อครบหนึ่งคืนแล้วก็นํามาล้างน้ําอีกรอบหนึ่งครับใส่น้าเปล่าลงไปนะครับตามด้วยถั่วดาที่เราล้างไว้ครับผมแล้วก็ต้มถั่วดําให้สุกเปื่อยได้เลยนะครับเมื่อสุกเปื่อยได้ที่แล้วนะครับก็นํามาแยกถั่วดากับน้ําถั่วดําออกครับผมต่อมาเรามาต้มสาคู ต้มน้ำให้เดือดนะครับใส่เม็ดสาคูลลงไป150กรัมครับผมคนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เม็ดสาคูติดกันนะครับต้มจนกว่าสาคูจะสุกนะครับผมให้เม็ดใสๆแบบนี้นะครับจากนั้นนํามาล้างเมือกแป้งออกครับผมนํามานอกกับน้ําเย็น3นาทีครับเมื่อได้ที่แล้วก็กรองให้สดเด็ดน้ําได้เลยครับผมใส่หัวกะทิลงไป600มลตรครับแล้วก็น้ำที่ต้มจากถั่วดำเมื่อกี้นะครับ200มล น้ำตาลทรายขาว5ช้อนโต๊ะครับผมแล้วก็น้ำตาลโหนดนะครับประมาณ3ช้อนโต๊ะครับผมแล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะครับใบเตย3าสี่ใบครับเคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็พักไว้ให้อุ่นตัวครับใส่ถั่วดำที่เราต้มลงไปเลยตามด้วยสาคูนะครับผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับผมก็จะได้แล้วนะครับสาคูถั่วดำของเรานะครับถั่วดำก็เปื่อยนุ่มดีมากเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับสาคูตัวดำนะครับสูตรของพี่บิ๊กทำง่ายมากเลยครับลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปจัดตัวดำข้าวทองกันได้ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน